ถ้าเจอเลขนี้ หรือเลขนี้จะต้องอ่านยังไงกันนะ ไปดูกัน เช่น ตัวนี้ ตัวนี้ หรือตัวนี้ที่มีศูนย์อยู่ตรงกลาง ตัวอย่างเช่น 101 หรือว่า 101 เราก็จะพูดว่า 一百零一 ถ้าเป็น 102 เราจะพูดว่า 一百零二 แล้วถ้าเป็น 103 ล่ะ จะพูดว่ายังไงนะ 一百零三 ถูกต้องค่ะ แล้วถ้ามีศูนย์มากกว่า 2 ตัวขึ้นไปล่ะ จะต้องอ่านยังไงกันนะ ตัวอย่างเช่น 1,005 เราก็จะพูดว่า 一千零五 แล้วถ้าเป็น 1,006 เราก็จะพูดว่า 一千零六 110 หรือ 120 จะต้องอ่านยังไงกันนะ ไปดูกัน เช่น 110 ภาษาจีนเราจะพูดว่า 一百一十 120 一百二十 แล้วถ้าเป็น 150 ล่ะ พูดว่าไงนะ ใช่แล้ว เขาจะพูดว่า 一百五十你们很棒 六六六。